ไม่ลงคลิป Carano แล้วเหรอ ตอนนี้เจอ FC ด้วยนะฮะต้องเอาจริงนิดนึง นี่คุยกับใครวะ
Your team's turn to pick.
เดี๋ยวเราใส่แว่นดีกว่าเพื่อการเอาจริงนะครับต้องใส่แว่น เพราะว่าเวลาผมใส่แว่นเล่นแล้วมันจะรู้สึกว่ามองภาพอะไรได้คมกริบมากขึ้นนะครับโหดขึ้น 20% ถ้าใส่แว่นเล่น ขอ carry ทั้งกระดานหน่อย ตานี้ให้ชนะแล้วกัน
เขาคุยเรื่องอะไรกันพี่ทำไมผมไม่รู้จักคนถาม
เดี๋ยวจัดให้ ถ้าตานี้ชนะเราต้องทำตามสัญญาเนี่ย เอาบูทมาก่อนก็ดีนะ
Compassion is reserved for the strong.
พี่ผมทำไมผมไม่รู้จักคนเล่นไฮเตะ หนู Carano ผมก็ดูเยอะด้วย ทำไมผมไม่รู้จักเขา
อี
เออผมก็ไม่รู้เขาเป็นใคร เล่นโหมดคาริโน
Hit the mark!
Carano อ่ะ
คารานุ่ม
Death is closer to those who ask for more help.
ไม่ต้องตามพี่ไม่ต้องตามผมหลอกเล่นเดียวกับมันนี้
ไอ
The
เอออะไรพี่
ได้นกอยู่ได้นกอยู่สวยสวย
weak band together to be strong.
อุ้ย ล็อกหลบได้แบบดิจิตอล อย่างนี้ไปเอาเลสได้เนี่ยได้ปะ
Overpass.
ก็เรียกว่ามาแซะมาแซะ <laughs> มาละกับเลนมีผลงานกับเลนครับมีผลงานแล้วกับเลน
An enemy
The
เฮ้ย
has been defeated.
stronger the vanguard.
หลังป้อมเลยเหรอ เอาเรื่องเว้ย
ถ้าแบบนี้ด้วย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ผมนะ ผมแต่เปิดแต่ไมค์เขา
ให้มันมา
Get out of the way!
ลบลบ
Compassion is reserved for the strong.
เต็มหน้าเลย
Hit the mark!
Retreat!
หูเจ็บเจ็บอยู่เนี่ยเจ็บอยู่เนี่ย เอาเรื่องเลยเนี่ย
ขึ้นไปบนแล้ว
An enemy has been defeated.
เข้าไม่ได้อ่ะเหลือเกิน
An ally has been defeated.
โดนแล้วกู
เจน่าขึ้น
You have been defeated.
Death is closer to those who ask for more help.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยมาไม่ทันเจน่าขึ้นกลางแล้วนะ
โอ้คิวเลน
Enemy onslaught.
หยาบแล้วสงสัยตอนนี้จะอด carry ล้วนวะ <laughs> คิวเลนแม่ง เก็บตกดีจริง
The weak band together to be strong.
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้มังกรด้วย
Get out of the way! Hit the mark!
โหดีนะซาต้ามันว่าวอะ ถ้าตาซาต้าโดดจังหวะเมื่อกี้สุดท้ายโดนนี่ตายหมดเลยเนี่ยทีมเรา
The stronger the vanguards.
เหี้ยโดนเบเกอร์ติเฉยเลยว่ะ
ไปแล้วกลับไปกันบนต่อ
เลนมาแล้วเรียบร้อย
Legendary.
Get out of the way!
โหแตกง่ายมากเลย
เดน่าวะ โดนยับสัตว์
An ally has been defeated. Shut down.
มาดิครับ คิวเลนเก่งเหรอเก่งเหรอเตี้ยมากไป
Your tower has been destroyed.
แล้ว 7ตัวฮะเราหยุดเขาได้ปะ แต่ว่า ก็แห้งอยู่อะสกอร์ตอนเนี้ย
ก็ไอ้เหี้ยมันไม่เรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้
อยู่ข้างๆก็โดนเหรอพี่นั่นน่ะ
Death is closer to those who ask for more help.
ใจเย็นหน่อยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ได้มาอีกตัวโอเค
You have defeated an enemy.
เสี่ยวคิวเล่นนะ แต่ก็ห่างกันแค่3ตัวเองไหวไหวไหว
The weak band together to be strong.
เดี๋ยวแบก เอง ตาย2คิว2ว่ะสกอร์ถือว่าเท่าทุนนะของเรา
Compassion
เรียบร้อยตุเรน
is reserved for the strong.
ซ้ายคิวเลนซ้าย
The stronger the vanguards.
สวย
Get out of the way!
สวย
Retreat!
Onslaught.
เราจะไม่อยากกดฟิกนะเมื่อกี้เสียดาย
Enemy! Joker!
Hit the mark!
โอเค โอเค สวย รูปเกมค่อยฟื้นหน่อย อาจจะเงียบๆนิดนึงนะฮะ เกมมันตึง
Death is closer to those who ask for more help.
อืม
Get out of the way!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โหเลือดน้อยมากเลยอะ
An enemy has been defeated.
กลับดีกว่า ฮิวได้มาจักน้อย กลับดีกว่า <laughs> ชื่อเหลืองกูเนี่ย
To live again
An ally has been defeated.
or to die. There is no other option. Get out of the way!
โอเค ไอเทมเริ่มมานะ แต่ว่ามาแบบช้าๆ เซลคิว5ได้อยู่
Compassion is reserved for the strong.
แบก FC หน่อยเว้ย
Rally!
Your tower has been destroyed.
Take this!
อุ้ยคิวเลน
Shut down.
Get out!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยสวย
An enemy has been defeated.
Compassion is reserved for the strong.
ไปแล้ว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 ดัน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 เรามาดันดอน คลิปกูอยู่ไหนเนี่ย
Death is closer to those who ask.
คลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
รวมพลังกันอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ ตีป้อมละตีป้อมละไม่สนละ
Your team has destroyed a tower.
Clear minions in Slayer Lane.
An enemy has been defeated.
ตีป้อมตีป้อม
Retreat!
ต้องถอยแล้วแหละ
Clear minions!
ไม่มีคลิปละ
Clear minions in Slayer Lane.
ในการตึงจ้าตึงจ้า
ไอ้สัตว์แล้ว จะถึงบ้าน
Attack! On my way!
Death is closer to those who ask for more help.
ลัมเบอร์ <laughs> ลัมเบอร์เลือดเราก็น้อยอยู่นะ เฮ้ยเราก็เกือบ full แล้วนี่หว่า ได้อยู่แล้ว เกาะเกิดมาแล้ว
The stronger the vanguards. Hit the mark!
Your team has destroyed a tower.
The weak band together to be strong.
ซาต้าแย่งซาต้าผมไปเล่น ต้องเอาให้โหดหน่อยดิ
Attack the Abyssal Dragon. Ability is not ready. Rally!
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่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 
The Dark Slayer has been defeated.
Surrender to the true God.
ใครโดนใครโดน แทงทะเลาะกันแทงทะเลาะกัน
Retreat!
เตะอีหน้าหลังซ้ายเห็นไหม
อืม
ป่าซ้ายป่าซ้ายป่าซ้าย
To live again,
On my way!
or to die.
ป่า ซ้ายหลุด
There is no other option.
Shut down.
Get out of the way!
An ally has been defeated.
หลัง
Take this!
คู่สามคู่
โอ้ย ไอ้เหี้ย skill หมดแล้วสัส
Retreat!
Hit the mark! Death is closer to those who ask for more help.
Retreat!
ถอยมาเพื่อน
My roar shall echo throughout the battlefield.
Retreat!
Ultimate.
You have defeated an enemy.
ไอ้กลางพี่หยอง
คาต้ามันมี damage ด้วยเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
แตก
The stronger the vanguards.
จบได้แล้วนะมันเหลือสามตัวไอ้สองตัว
An enemy has been defeated.
มันมีคุณค่า
Compassion is reserved for the
ลุยลุยลุย
เลยจบเลย
strong. Take this!
วันนี้มันจะเกิด
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้
All enemy towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower.
เรีย บร้อย <laughs> ชนะวะสงสัยต้องทำตามคำขอแล้ววะ แครี่ล้วน แต่อันดับเราไม่ค่อยดีนะ อันดับที่2ครับ โอ้ อย่างเหนื่อยเลย ต้นเกมนี่แบบอย่างยับ ผมนี่เงียบกริบเลยครับ แต่หรอกมันดึกแล้วด้วยแหละ ตอนนี้ที่ผมเล่นมันก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว ผมก็เลย ไม่ส่งเสียงดังนะฮะ โอ้สกอร์ไม่ได้เยอะมากนะฮะ kill 5ตาย3 assist ไป12 9.6 ได้อันดับที่2ว่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงติดตามได้เลยสำหรับโหมด Carano ใครที่ยังงงอยู่ก็คือโหมดนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น combo carry ล้วนให้ละกันตามคำสัญญา ส่วนวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน see you again ไปจ้า